ครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันตรงวันอาทิตย์ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาครับผม วันนี้มีรีวิวสองคลิปครับเมื่อเช้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม ผ่านอินเวอร์เตอร์หุงข้าว หม้อไฟฟ้าด้วยแบตเตอรี่ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี ครับผมมารอบเย็นนี้ผมก็จะผัดผักบุ้ง กินครับผัดผักบุ้งอย่าบอกว่าไฟแดงเลยเพราะว่าผมคงไม่กล้าที่จะให้ไฟมันลงไปติดในกระทะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเออมันเป็นเนี่ยเตาแก๊สกระป๋องเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีอันตรายไม่กล้า ก็เดี๋ยวผมจะ ผัดเป็นผักบุ้งธรรมดานี่แหละซึ่งเขาก็เรียกว่าผักบุ้งไฟแดงนะแต่ผมคงไม่สามารถจะไปผัดให้ไฟลงกระทะเดี๋ยวจะพลึบพลับเอาคุณผู้ชมครับผมก็ไม่มีอะไรครับนี่ครับง่ายๆ ก็เครื่องปรุงมีนี่ครับกระเทียม กลีบเล็ก เอ่อตำตำตำหยาบๆแล้วก็พริกห้าหกเม็ดครับพริกขี้หนูนี่เม็ดใหญ่ด้วยเฮ้ยเอ่อตำหยาบๆบุบๆเอาฮะ นี่ก็ผักบุ้งครับผักบุ้ง แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดเต้าเจี้ยวครับน้ำตาลนิดนึงน้ำเปล่าเราก็ผงชูรสขาดไม่ได้ครับผม อ้าวอันนี้ไม่ใช่เนี่ยอันนี้เออใช่ครับผมเอออันนี้อันนี้ผงชูรสครับผมคุณผู้ชมถูกต้องผมเหลืออันน้ำตาลอยู่นี่ครับผมโอเคครับเรามาเริ่มผัดกันเลยคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นผัดผักบุ้งอย่าบอกว่าไฟแดงเลยเพราะผมคงไม่ทำไฟให้ลงกระทะนะครับ อ่าลงกระทะก็คงจะทำได้นะต้องไฟแรงแล้วราดน้ำลงไปนิดนึงไฟมันจะลงแต่ผมไม่กล้า เพราะว่ามันเป็นเตาแก๊สกระป๋องด้วยโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยคุณผู้ชมก็ตอนนี้ติดเตาแล้วครับยังไม่ต้องเร่งไฟแรงมากใส่น้ำมันไปหน่อยนึงครับผม นิดเดียวก็เหลือเฟือแล้วคุณผู้ชม นี่ฮะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเลย นี่ฮะ เราก็เจียวกระเทียมให้หอมก่อนคุณผู้ชม เขาจะไอไอไอพริกขี้หนูเขาจะไม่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 ตำละเอียดนะเขาจะ ตำบุบพอแตก ครับผม ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบเผ็ดมากก็ใส่แค่เม็ดสองเม็ดพอนะครับผม ผมนี่ชอบเผ็ดอยู่แล้ว ผมก็เลยต้องรอหลายเม็ดหน่อยครับ กระเทียมเราเริ่มเหลืองแล้วคุณผู้ชมนี่ขนาดผมแช่ไว้อ่อนๆนะ อืม เริ่มเหลืองแล้วฮะใส่ไปเลยครับพริกครับอืม ใส่พริกไปเลยคุณผู้ชม น้ำปลาผมว่าผมจะไม่ใส่แล้วใส่น้ำเลยใส่น้ำไปนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นะครับ ผมก็ขึ้นเลยคุณผู้ชม เพราะว่าเต้าเจี้ยวมันก็เค็มแล้วอ่ะคุณผู้ชมอืมเนี่ยเดี๋ยวใส่เต้าเจี้ยวเลย เนี่ย ตัวเต้าเจี้ยวมันจะทำให้หอมฮะถ้าผัดผักบุ้งไฟแดงนี่ขาดเต้าเจี้ยวมันจบเลย ก็ใส่เต้าเจี้ยวไปนิดนึง แล้วก็ ใส่น้ำตาลนิดนึงครับผมน้ำตาลทราย นิดนึง ครับผม ผงชูรสนิดนึงเราต้องปรุงรสก่อนแล้วเดี๋ยวเราถึงจะ เอ่อ อ่าเราถึงจะ เอาผักบุ้งลงไปผัดครับผม อ่าฮะ เห็นไหมคุณผู้ชม ฉุนเลยคุณผู้ชม โอ้ย ฉุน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 ครับฉุน อืมแล้วเราก็ใส่ผงชูรสไปหน่อยนึง ครับผม ขาดจะไม่ได้ผงชูรสนี่ผม ติด ถ้าทางน้ำจะแห้งใส่นิดนึงไม่ต้องใส่เยอะนะคุณผู้ชม น้ำ เดี๋ยวผักบุ้งมันจะอ่อน เอาละฮะ อ่าโอเค ใส่ผักไปเลย นี่แหละถ้าเขาจะให้ไฟขึ้นเขาต้อง เราจะให้ไฟลงกระทะเขาต้องเนี่ยใช้ไฟแรงมากๆแล้วก็ราดน้ำลงไปก็จะพลึบลงนะฮะแต่ผมไม่กล้า เตาแก๊สกระป๋องเดี๋ยวมันพลึบขึ้นมาคุณผู้ชม ผมเคยนะเตาแก๊สกระป๋องเนี่ยมันรั่วไงไม่รู้พลึบขึ้นมาโหอันตรายครับ เนี่ยฮะ อันตรายคุณผู้ชม ถ้าเห็นท่าน้ำแห้งแล้วก็ใส่น้ำไปอีกนิดนึง อย่าใส่เยอะนะคุณผู้ชมน้ำมันจะออกเนี่ยเดี๋ยวก็ใช้ได้นะฮะ พวกนี้สุกง่ายอยู่แล้วฮะผักพวกนี้ เดี๋ยวก็สุกแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ปิดเตาแล้วเนี่ยคุณผู้ชม อืม นี่ครับใกล้ละใกล้ละใกล้สุกละคุณผู้ชม เนี่ยกินกับข้าวร้อนๆครับผม นี่ก็เรียบร้อย จะปิดเตาได้แล้วครับ ผมไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะเพราะมันจะไอ้ไอ้นั่นก็เค็มนะปิดเตาได้ครับผมเรียบร้อยคุณผู้ชม นี่ครับเรียบร้อยคุณผู้ชม ผัดผักบุ้งไฟแดงเราหนึ่งจานแต่ไม่แดงไฟไม่ลงกระทะครับที่แจ้งนะครับผมไม่กล้าฮะ เรียบร้อยแล้วครับก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับวันนี้ทำสองคลิปด้วยกันครับผมขอบคุณมากครับคุณผู้ชมไปละรีบกินแล้วครับต้องกินร้อนครับครับสวัสดีครับผม